สวัสดีปีใหม่ค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรบินสันร้อยเอ็ดสาขาร้อยเอ็ดนะคะ ก็เพิ่งมาครั้งแรกนะคะ อันนี้คืออาคารนะคะ ก็ ลานจอดรถวันนี้นะคะ วันนี้คือวันที่1 มกราคม 2566 นะคะ ก็คึกคักมากๆเลยนะคะ ที่จอดรถนี่เต็มเลยนะคะคุณผู้ชม นะคะ เราหาที่จอดรถยากมาก แล้วเราก็ติดนะคะ ตลอดยาวทั้งนี่เลยนะคะ ค่ะก็ จะโชว์ให้ดูนะคะ บรรยากาศนะคะ นี่คือตึกนะคะ ด้านหน้าก็จะมีคนขายของนะคะ มี ซุ้มขายของนะคะ ขายผลไม้นะคะ ค่ะ แล้วก็ เราจะเดินเข้าไปนะคะ ด้านในนะคะ ไปดูด้านในว่า มีอะไรขายบ้างนะคะ เพื่อนๆคะเดี๋ยวจะพาไปเดินเลาะดูนะคะว่าเขาขายอะไรบ้างนะคะ มีอะไรน่าอร่อยบ้างนะคะ อยู่หน้าโรบินสันเนี่ยค่ะ อันนี้มะขามหวานนะคะ ส้มนะคะ มะม่วง ลูกตาล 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 มะขามโลเท่าไหร่คะ
130ค่ะสีทอง
สีทองก็ประมาณนี้เนาะราคาที่เขาขายกันอยู่ กล้วยมันจะลูกใหญ่ๆ30 บาทเอง เนาะลูกใหญ่ เดี๋ยวเดินดูก่อน <laughs> เพิ่งมาถึงค่ะ คนเยอะเหมือนกันเนาะ ถ่ายวิดีโอก่อน เอวคาโด นะ อ๋อคะน้าปลูกเองใช่ไหม ปลอดสารพิษ
ค่ะนั่นเป็นมะเร็งเต้านมนั่นกับ
ก็เหรอมะขามก็สวย ค่ะอ๋อเหรอคะ หมากสีได้มันจะหน่วยใหญ่
จ้าโลละ40 บาทจ้า
ๆโลละ40เอง
จูไรเม็ด
กิมจูใช่ไหมคะไร้เม็ดด้วย
เนื้อกรอบ
สวยสวยมาก อันนี้เรียกว่ามะม่วงอะไรคะ
มะม่วงแก้วขมิ้นจ้า
อ๋อแก้วขมิ้นนะ
จ้า
ยังไม่ใช่หน้าฤดูอะไรนะอันนะน้ำดอกไม้ไม่ใช่นะ
น้ำดอกไม้มันไม่ใช่ใช่ค่ะ
แก้วขมิ้น
จ้า
ก็หวานหวานหวานเหมือนกัน เดินดูก่อนสวยดีโอ้ยขนมน่าอร่อย ขนมกล้วย ขนม ขนมอบแห้ง นี่ มายังพี่เฟิร์นเหรอลูก
ยังเลยค่ะ
หิวข้าวเหรอ หิวข้าวเป็นแล้วเหรอ แล้วบอกว่าไม่อยากกินเนี่ยเช้านี้เดินหาสิว่าจะกินอะไรเนี่ย เดินหาเดี๋ยวมันมี อ๋อหิวข้าวยังไม่จะกินมะม่วงหิวข้าวก็กินข้าวสิเมื่อกี้ไม่บอกว่าอยากกินมะม่วง
ยังไงก็เหนื่อยนะ
นี่สวยมากเลยถ่ายรูปมันนะ กิมจูนี่สดมากโลเท่าไหร่คะอันนี้
60 บาทจ้า
60
ค่ะ
อ๋อ
ไม่มีฝรั่งเข้าเลยจ้ะปีใหม่เขาไม่เดินเลย
เหรอ
ราคาแพงมาก
เจ้านั้น มันบอกว่า40 บาทเอง
40มันคนละเบอร์ค่ะตอนนั้นจะเป็นเบอร์ไม่สวยตอนนี้เป็นเบอร์สวย
อ๋อ อ๋อ โอเคเข้าใจแล้ว ก็แล้วแต่เราจะเอาดูก่อนเดินดูก่อน ยืนดูว่าหนูจะกินอะไรดีนี่แกงไตปลานี่ แกงไตปลา ปลาส้ม ปลาส้มปลาส้ม หมากมี่บักฮง20 บาท หน่อไม้ นี่ไง
อะไรดีคะ
อันนี้เท่าไหร่คะ
กล่องละ30จ้ะ
เอาไหมอันนี้นะ ไส้อะไรคะ
ได้เอ๊ะ
ไส้
ถั่วเหลืองสับปะรดเผือกค่ะ
สับปะรดเผือกถั่วเหลืองไหนถั่วเหลืองอันไหน เอาถั่วเหลืองอันหนึ่ง
อันนี้ค่ะถั่วเหลือง
ค่ะถั่วเหลือง
ไม่หรอกค่ะ
เธอเอาลูก
ค่ะ
หนูดูว่าปลาเสื้อปลาหนูกินได้นะกินได้แกะกินได้หนูดูว่าปลาเดี๋ยวปลามายัง
นั่นแหละก็มาถามเราอยู่
เอามองไปมองไปดูเดินมาไปเรื่อย
มาบ่
ๆอ๋อ เกษตรสำราญ กินเลยหนูแกะกินเลยหนูแกะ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 กินไปเรื่อยแกะกินไปเรื่อย นี่ขนมขบเคี้ยว อืม อันนี้ถั่ว ปลาหลดปลาหลดปลาหลด ปลาหลดไข่เค็ม
30 บาท
มากันนี่
กินไม่ได้
เอาถือนี่นะ ถือเสียงไม่ได้น้อย เอาใส่ถุงไว้ค่ะ เอาใส่ถุงเอาใส่ถุงเอาถุงมาใส่ พี่ออกพี่ออก โอเคเดี๋ยวไม่บอกว่าป้าดึงแขนนะ เนี่ยเดี๋ยวป้ามาแล้วไปเรียกว่าป้ามาทางนี้ เรียกมาทางนี้นะ ทับทิม กิมจู อันนี้ขายพริก20อันนี้ถุงเท่าไหร่คะ ถุงละ100ตาลอ่อนนะ เดี๋ยวกลับมาเอา <laughs> สวยมาก ต้องถือหลายอย่างเดี๋ยวกลับมาเอาอ๋อ ตอนนี้อันนี้เป็นอันนี้ โอเค ถุงละ100ถุงละ100อยากกินอ่ะ ลูกตาล โอเค เดี๋ยวคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะซื้อลูกตาล ลูกตาลหนึ่งถุงเอาเดี๋ยวเอานี้แล้วกันดีพัก เอาถุงนี้แล้วกันค่ะ
ดำๆนี่กินได้เลยบ่
ลูกตาลค่ะคุณผู้ชมลูกตาล
มีแต่มืออื่น ขอบคุณครับ
โอเคค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าโรบินสัน 101นะคะคุณผู้ชม